โอเคสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับฟังนะครับช่องเลดเคนะครับในวันนี้ก็จะนำเสนอนะครับเกี่ยวกับพร,รบรว่าด้วยการกระทําความผิดนะครับเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช2550และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ2560นะซึ่งนี้ก็เป็น EP แรกนะครับโดยภาพรวมนะครับของพอร,รบรตัวนี้จะมีอยู่2ฉบับนะครับเพื่อนๆก็ ถ้านะครับเราอ่านแล้วเจอนะครับเกี่ยวกับพรบการกระทําความผิดก็ให้จําไว้เลยว่านะครับในเนื้อหาในตัวเนื้อหานะครับก็จะเป็นโทษจําคุกแล้วก็มีการเสียค่าปรับนะประมาณนี้นะครับซึ่งพรบตัวนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหาในการที่จะนําไปออกข้อสอบนะครับในการสอบราชการในตําแหน่งต่างๆนะครับซึ่ง ตัวอย่างเช่นนะครับก็จะเป็นนักจัดการงานทั่วไปนะครับระดับปฏิบัติการหรือว่านักวิชาการพัสดุนะครับซึ่งในช่วงนี้นะครับที่ไปส่องมานะครับในเว็บกพนะพอเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับก็จะมีรับสมัครของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็กรมสุขภาพจิตนะครับก็ลองเข้าไปดูครับมี าการรับใน,ในตำแหน่งนี้นะครับในตำแหน่งเหล่านี้ค่อนข้างเยอะนะครับโอเคเราไม่เสียเวลานะครับก็มาเริ่มในส่วนของภาพรวมของฉบับที่1น,นะครับซึ่งฉบับที่1น,นะครับจะประกาศในราชกิจจานุเบกษ,ษาเมื่อวันที่18มิถุนายนนะครับ2อง0ซึ่งจะให้ใช้บังคับนะครับเมื่อพ้นกำหนด30วันนับแต่วันประกาศ ในราชกิจจานุเบกษานะครับหมายความว่าอย่างไรนะครับก็คือเราจะต้องนับตั้งแต่วันที่18นะครับนับไปอีก30วันนะครับแล้วก็วันถัดไปจะเป็นวันที่ใช้บังคับนะครับก็คือวันที่19นะครับกรกฎาคม2550นะครับแล้วก็ฉบับนี้นะครับพรบตัวนี้จะมีอยู่ทั้งหมด31มาตรานะครับอันนี้ก็ถือว่า กลางๆนะครับยังไม่เยอะมากนะครับซึ่งนะครับได้ตาขึ้นโดยคําแนะนําและยินยอมของสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับซึ่งผู้รับสนองพระบรมราชโองการก็คือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะครับซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นเองในส่วนของหน้านี้นะครับถ้าข้อสอบถามเกี่ยวกับการใช้บังคับนะครับถ้าไม่ได้ระบุว่าถามพศไหนนะครับ ก็ให้เราอ้างอิงเป็นฉบับแรกนะไม่ว่าจะเป็นพรบตัวไหนก็ตามนะครับถ้าข้อสอบถามเกี่ยวกับการใช้บังคับแล้วไม่ได้ถามว่าฉบับล่าสุดหรือฉบับแรกอะไรอย่างนี้นะครับให้เราตีเป็นฉบับแรกนะครับดังนั้นเนี่ยวันที่ใช้บังคับก็คือวันที่19นะครับแล้วก็เผื่อไว้อีกตัวหนึ่งก็คือตาขึ้นนะครับโดยคำแนะนำและยินยอมของสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ ก็มีทั้งหมดกี่มาตรานะครับก็มีอยู่ทั้งหมด31มาตรานะครับโอเคต่อมานะครับในฉบับที่2นะครับฉบับนี้ก็ถ้าในกรณีที่ถามเกี่ยวกับฉบับล่าสุดนะครับเราก็จะต้องมาอ้างอิงในฉบับที่2นี้นะครับมีการประกาศนะครับในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่24มกราคมนะครับปี2560นะครับ ซึ่งนะครับใช้บังคับเมื่อพ้นกาหนด120วันนะครับนับแต่วันประกาศซึ่งก็คํานวณมาแล้วนะครับบังคับใช้วันที่24พฤษภาคมนะครับ2560นะมีทั้งหมด21มาตรานะครับแล้วก็จราขึ้นโดยคําแนะนําและยินยอมของสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับซึ่งผู้รับสนองพระบรมราชองการก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ คราวนี้นะครับในจุดที่เหมือนกันระหว่างฉบับที่1นะครับแล้วก็ฉบับที่2ก็คือคําว่านะครับสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะอันนี้โอเคก็จะจําง่ายขึ้นมานิดนึงนะครับส่วนวันใช้บังคับนะครับอันนี้จะเป็นวันที่24นะครับเดือน5นะครับ2560แต่ถ้าเป็นฉบับแรกเนี่ยจะใช้บังคับ19นะครับกรกดาคม5 5 5 0นะครับ อันนี้ถ้าเกิดข้อสอบถามเกี่ยวกับวันเฉลิมครับก็อ่านโจทย์ให้ดีๆนะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าไม่ได้ถามว่าฉบับล่าสุดก็ให้ตีเป็นให้เข้าใจว่าเป็นฉบับแรกนะครับแล้วก็คําแนะนาเล่ยินยอมนะครับก็จะเป็นของสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับส่วนมาตราทั้งหมดนะครับก็ให้ยึดนะครับไปที่ฉบับที่1ก็คือมีอยู่ที่31มาตรานั่นเองนะครับ า่นี้นะครับเรามาดูเหตุผลนะครับเหตุผลในการประกาศใช้ของฉบับที่1นะครับเพราะว่าหลังๆนะครับข้อสอบก็จะถามไปที่เหตุผลเยอะนะครับเพราะว่าเราอ่านเนี่ยเราต้องทําความเข้าใจให้ชัดเจนครับว่าทําไมเขาถึงต้องออกพรบต่างๆขึ้นมานะครับโอเคในฉบับแรกนะครับเขาก็อ้างอิงว่านะครับในปัจจุบันนะครับระบบ คอมพิวเตอร์นะครับได้เป็นส่วนสำคัญของการประกอบกิจการนะครับและการดำรงชีวิตของมนุษย์นะครับอันนี้เขาก็อ้างไปที่เรื่องเศรษฐกิจนะครับก็คือเป็นการประกอบกิจการแล้วก็การใช้ชีวิตของมนุษย์นะครับซึ่งมันก็จริงนะครับมนุษย์จะขาดคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับในยุคนี้นะครับ,นะครบเคนในวัต่อมาก็คือหากนะครับมีผู้กระทา ด้วยประการใดๆนะครับให้ระบบคอมพิวเตอร์ไม่สามารถทำตามคำสั่งที่กําหนดไว้นะครับหรือทำให้การทำงานผิดพลาดไปนะครับจากคำสั่งที่กาหนดไว้นะหรือว่านะครับใช้วิธีการใดๆเข้านะครับร่วงรู้ข้อมูลนะครับแก้ไขหรือทำลายข้อมูลของบุคคลอื่นในระบบคอมพิวเตอร์โดยมีชอบนะครับหรือว่านะครับใช้ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อ เผยแพร่ข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนะหรือมีลักษณะอันลามกอนาจารนะครับย่อมก่อให้เกิดความเสียหายกระทบกระเทือนต่อเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงของรัฐนะอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลนะครับก็จะเห็นว่าจะเขียนขึ้นมานะครับให้เห็นว่ามันจะต้องมีผู้ที่กระทำสิ่งที่ไม่ดีนะ ให้เรานึกไปเลยนะครับสิ่งไหนๆที่ไม่ดีนะครับก็จะเป็นล่ามโมกนา,าจารย์หรือว่าเข้าไปแฮกข้อมูลนะครับหรือทําให้อาปล่อยไวรัสเข้าอ่าคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นอย่นีนครับซึ่งมันจะส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจนะครับ1 2ก็คือสังคมนะครับ3ก็คือความมั่นคงของรัฐนะรวมทั้งนะครับความสงบสุขด้วยนะครับและศีลธรรมอันดีของประชาชน ก็จึงสมควรกําหนดนะครับมาตรการเพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทําดังกล่าวนะอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลนะครับเหตุผลที่ตรานะครับพรบรตัวนี้ขึ้นมาในฉบับแรกนะครับนะนยามอีกทีนะครับมันกระทบต่ออะไรบ้างนะครับเศรษฐกิจกสังคมนะครับความมั่นคงของรัฐนะครับแล้วก็ความสงบสุข นะแล้วก็ศีลธรรมอันดีของประชาชนนะทุกอย่างนะครับเรียกได้ว่าทุกอย่างเลยนะครับจริงตาพลบาตัวนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับเพื่อป้องกัน,นครับหนึ่งครับเพื่อป้องกันและสองก็คือปราบปรามการกระทําความผิดนะครับความผิดอะไรบ้างนะเน้นย้ยําอีกทีนะครับความผิดอะไรบ้างความผิดก็คือทําให้นะครับ คอมพิวเตอร์มันทํางานผิดาพาดหรือว่าไม่สามารถทํางานตามคําสั่งนะครับหรือว่าเป็นความผิดเกี่ยวกับการแก้ไขทําลายข้อมูลนะครับล่วงรู้ข้อมูลหรือว่าการจะเป็นอา,อาจจะเป็นการเผยแพร่นะครับข้อมูลอันเป็นเท็จนะหรือว่าสื้อละมกอนา,าจารนะครับแจกวาร์ปทั้งหลายนะครับอันนี้ก็ไม่ได้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลนะครับ ่อมาเหตุผลในฉบับที่2อะปี60นะครับสมัยท่านรุเลกประยุทธ์วางไงบ้านนะครับก็คือได้อ้างว่าปีฉบับแรกนะครับมีบทบัญญัติบางประการไม่เหมาะสมนะครับต่อการป้องกันและปราบปรามการกระทําความผิดนะเขาอ้างว่างั้นอ้างว่าไม่เหมาะสมนะครับซึ่งมีรูปแบบนะครับการกระทําความผิดที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะตามพัฒนาการทางเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับเขาก็จะอ้างว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับเทคโนโลยีแล้วก็มีความซับซอ้อนนะครับโดยที่มีการจัดตั้งนะครับกระทรวงดิจิทัลนะครับเพื่อเศรษฐกิจและสังคมซึ่งนะครับมีภารกิจในการกำหนดมาตรฐานนะครับและก็มีการและมาตรการนะครับในการรักษาความปลอดภัยไซเบอร์นี่นี่ดูดูดีขึ้นนะครับ จัดเพื่อ,อจัดตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อนะครับเฝ้าระวังน,นะครับและก็ติดตามสถานการณ์ด้านความมั่นคงปลอดภัยของเทคโนโลยีนะครับสารสนเทศและการสื่อสารของประเทศนะเป็นเรื่องใหญ่นะครับการสื่อสารของประเทศแล้วก็สมควรนะครับที่จะปรับปรุงบทบัญญัติในส่วนที่เกี่ยวกับผู้รักษาการตามกฎหมายนะครับแล้วก็กำหนดฐานความผิดขึ้นใหม่ ถ้าในรัฐบาลนะครับของพลเอประยุทธ์เนี่ยจุดเด่นก็คือเขาจะทําให้บทลงโทษเนี่ยมันเข้มข้นมากขึ้นนะครับประมาณนี้แล้วก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับฐานความผิดเดิมรวมทั้งบทกําหนดโทษของความผิดดังกล่าวนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงนะครับกระบวนการและหลักเกณฑ์นะครับในการระงับนะครับการทําให้แพร่หลายหรือลบข้อมูลคอมพิวเตอร์นี่ อันนี้จะเป็นเหตุผลในฉบับที่2นะครับเรามาเน้นย้ำอีกทีนะครับเดี๋ยวเน้นย้ำจากข้อท้ายนะครับไปข้อแรกนะครับก็คือเมื่อกี้นะครับอ่ะยังมีต่ออีกนิดนึงนะครับก็คือมีการกำหนดนะครับให้มีคณะกรรมการเปรียบเทียบนะซึ่งมีอำนาจนะครับที่จะเปรียบเทียบความผิดนะที่เกี่ยวกับพรบตัวนี้นะครับแล้วก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับ อำนาจหน้าที่ของพนักง,งานเจ้าที่ให้เหมาะสมนะครับก็จะเห็นว่านะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับเหตุผลเนี่ยผมคิดว่านะครับการออกข้อสอบนะครับเขาก็จะเล็งไปที่ฉบับตัวล่าสุดแน่นอนนะครับถ้าสมมุตินะครับสมมุติมีการถามกับเหตุผลในการประกาศใช้พรบตัวนี้เนี่ยเขาจะต้องถามว่าเหตุผลในการประกาศใช้ฉบับล่าสุด ข้อใดไม่ถูกต้องอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะเน้นเน้นไปที่ฉบับที่2เป็นหลักนะครับถ้าเป็นเหตุผลอ่ะเน้นย้ําอีกทีนะครับเน้นย้ําอีกทีหนึ่งก็คือมีการแก้ไขนะครับอำนาจหน้าที่นะครับของพนักงานนะครับเจ้าหน้าที่มีการกําหนดนะครับให้มีคณะกรรมการเปรียบเทียบนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงนะครับเกี่ยวกับหลักเกณฑ์นะครับในการระงับ การทำให้แพร่หลายนะครับหรือว่าลบข้อมูลคอมพิวเตอร์นะมีการเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับบทกำหนดโทษนะมีการปรับปรุงนะครับบทบัญญัตินะเกี่ยวกับผู้รักษาการตามกฎหมายนะครับแล้วก็กำหนดฐานความผิดขึ้นใหม่นะครับแล้วก็มีการเฝ้าระวังและติดตามนะครับสถานการณ์ด้านความมั่นคงปลอดภัยของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับและการสื่อสารของประเทศ มีอะไรอีกก็อาจจะประมาณนี้นะครับหรือว่านิดหน่อยนะเพิ่มเติมนิดหน่อยก็คือที่เป็นเกี่ยวกับอ้างอิงว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยมันพัฒนาไปไกลเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีการกระทําความผิดที่มีความซับซ้อนนะครับซ้อนเงื่อนประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นเหตุผลของฉบับที่2นะครับ ตอนนี้นะครับในมาตราที่3นะครับจะพูดเกี่ยวกับนิยามต่างๆนะนิยามต่างๆของพรบตัวนี้นะครับซึ่งเริ่มกันเลยนะครับคําว่านะครับระบบคอมพิวเตอร์หมายความว่าอย่างไรนะครับถ้าในข้อสอบนะเพื่อนๆก็เน้นเน้นหน่อยนะครับพรบต่างๆที่เขาเขียนนิยามมานะครับเนี่ยนั่นคือจุดที่ใช้ออกข้อสอบบ่อยนะครับถามเกี่ยวกับความหมายอย่างเงี้ยครับ มาเรามาลุยเลยนะครับระบบคอมพิวเตอร์นะครับหมายความว่าอุนะปกรณ์นะครับอุปกรณ์หรือชุดอุปกรณ์นี่นะมี2แบบนะครับอุปกรณ์หรือชุดอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์นะครับที่เชื่อมการทํางานเข้าด้วยกันนะครับโดยได้นะครับมีการกรําหนดคําสั่งนะครับหรือว่าชุดคําสั่งหรือสิ่งอื่นใดนะครับและ แนวทางปฏิบัติงานนะมีการเน้นย้ำถี่นะมีการกําหนดคําสั่งนะครับชุดคําสั่งแล้วก็มีแนวทางปฏิบัติงานนะครับมีแนวทางด้วยนะครับให้อุปกรณ์หรือชุดอุปกรณ์นะครับทําหน้าที่ประมวลผลข้อมูลโดยอัตโนมัตินะครับนี่อันนี้ก็เป็นความหมายนะครับจุดที่ขีดเน้นย้ำเลยครับมันอาจจะเวลาออกข้อสอบเนี่ยมันอาจจะ แปลงคําพูดนะครับซึ่งถ้าเป็นกฎหมายนะครับมันต้องเป๊ะนะครับตามคําพูดนั้นๆเลยนะครับสมมุติว่าทําหน้าที่ประมวลผลข้อมูลนะครับโดยการบังคับอะไรเงี้ยมันมันก็เขาจะจะแก้แก้บทความนิดนึงครับเวลาแต่งข้อสอบนะครับในที่นี้นะครับเพื่อนๆก็จําว่า ทำหน้าที่ประเมินประมวลผลนะเห็นไหมเมื่อกี้มีคําว่าประเมินขึ้นมาไม่ใช่ประเมินนะจะเป็นทําหน้าที่ประมวลผลนะครับประมวลผลอะไรนะครับก็คือประมวลผลข้อมูลนะครับโดยอัตโนมัตินะโดยอัตโนมัติเท่านั้นนะครับไม่มีโดยอย่างอื่นครับโอเคต่อมานะครับข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับหมายความว่าเมื่อกี้คือระบบนะครับนี่ เมื่อกี้คือระบบนะครับคราวนี้มาดูคําว่าข้อมูลนะก็จะเล็กเข้ามานิดหนึ่งนะครับย่อยเข้ามาสับเซตเข้ามาข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับจะหมายความว่าข้อมูลนะครับ1นะข้อมูล2ข้อความนะครับ3คําสั่ง4ชุดคําสั่งนี่จะเห็นว่าอันนี้มี4คําศัพท์พอดีเลยนะครับออกข้อสอบก็ออกกอ,อกได้เลยเนี่ยข้อใดข้อใดผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อใดไม่ใช่ความหมายของข้อมูลคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยนะหนึ่งนะข้อมูลสองข้อความครับสามคำสั่งสี่ก็อาจจะออกออกชอยอื่นมาเงี้ยหรอกนะครับแต่คำว่าชุดคำสั่งก็ถือว่าเป็นข้อมูลเหรือวออกข้อสอบง่ายนะครับชุดข้อมูลนี่จบเลยนะงงเลยทีนี้เข้าไปอ่านข้อสอบงงเลยนะครับจำไม่ได้นะครับอันนี้เพื่อนเพื่อนก็จำแค่ว่ามันจะมีอยู่สอง คำว่าชุดจะอยู่กับคำสั่งเท่านั้นนะครับข้อมูลข้อความคำสั่งชุดคำสั่งถ้าเจอคำว่าชุดข้อมูลอันนี้ไม่ใช่นะครับโอเคคราวนี้อธิบายคมเติมก็คือบรรดาที่อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับพวกข้อมูลข้อความคำสั่งชุดคำสั่งบรรดาที่อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ในสภาพที่นะครับระบบคอมพิวเตอร์อาจประมวลผลได้ นี่เขาใช้คําว่าอาจนะครับและนะครับให้หมายความรวมถึงและให้หมายความรวมถึงนะครับข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะตามกฎหมายว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์อันนี้ก็จะมาควบรวมนะครับในคําว่าข้อมูลคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับนะในจุดนี้ก็เน,น้นๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าออกความหมายเนี่ยนะครับบางทีเราเข้าไปลืมนะครับ ลืมจริงๆนะครับผมก็เคยลืมนะครับ้าไปเอ๊ะมันคือคาไหนไม่ใช่อะไรอย่าเงี้ยนะครับต่อมานะครับคำว่าข้อมูลจราจรนะครับทางคอมพิวเตอร์นะเมื่อกี้คือข้อมูลคอมพิวเตอร์เฉยๆนะครับคราวนี้มีคําเขียนอธิบายมาเพิ่มเติมก็คือข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งหมายความว่านะครับข้อมูลเกี่ยวกับ การติดต่อสื่อสารนะจราจรใช่ไหมครับก็จะเป็นการติดต่อสื่อสารของระบบคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งแสดงถึงแหล่งกำเนิดนะครับต้นทางนะครับปลายทางแล้วก็เส้นทางเวลาวันที่ปริมาณระยะเวลาชนิดของบริการโอ้คนนี้จะเห็นว่ามีคำศัพท์ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ออกสอบก็ได้นะครับเพราะความสทบค่อนข้างเยอะอาจจะง่ายไปนะครับเจอก็ใส่เลยทุกทุกข้อนะครับประมาณนี้นะครับที่เกี่ยวข้องนะครับกับการติดต่อสื่อสารของระบบคอมพิวเตอร์นั้นเน้นย้ำอีกทีนะครับถ้าเห็นคําว่าข้อมูลจราจรครับจะต้องลิงก์กับคําว่าการติดต่อสื่อสารของอะไรนะครับเป็นการติดต่อสื่อสารของระบบ คอมพิวเตอร์นะครับไม่ใช่การติดต่อสื่อสารของข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับจะเป็นการติดต่อสื่อสารของระบบคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งจะต้องแสดงแหล่งกําเนิดนะครับแสดงอะไรอีกต้นทางนะครับปลายทางโอเคนี้อันนี้เราเข้าใจนะครับเข้าใจเส้นทางโอเคเวลาด้วยนะเวลาเพิ่มเข้ามานะครับวันที่นะครับอะไรอีกครับปริมาณนะปริมาณ ระยะเวลาแล้วก็ชนิดของบริการนะค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ใครจำได้ก็ถือว่าเก่งมากนะครับมีค่อนข้าง,งเยอะนะครับโอเคต่อไปนะครับคำว่าผู้ให้บริการนะครับผู้ให้บริการจะหมายความว่านะมี2ความหมายนะครับ1ก็คือผู้ให้บริการแก่บุคคลอื่นนะครับในการเข้าสู่อินเทอร์เน็ตนะครับ หรือให้สามารถติดต่อถึงกัน,นครับโดยประการอื่นนะโดยผ่านทางระบบคอมพิวเตอร์นะครับทางนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการให้บริการในานามของตนเองนะครับหรือในนามหรือนะครับเพื่อประโยชน์ของบุคคลอื่นนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความหมายของคำว่าผู้ให้บริการในความหมายแรกนะครับ2นะครับก็คือ ผู้ให้บริการเก็บรักษาข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อประโยชน์ของบุคคลอื่นนะคราวนี้เราอ่านแล้วเราก็มาทำความเข้าใจนะครับมันจะมีอยู่2รูปแบบ1ก็คือเพื่อให้เข้าสู่อินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าสามารถติดต่อถึงกันนะครับ2นะครับก็จะเป็นการเก็บรักษาข้อมูลนะน,นี้พยายามนึกนะครับถ้าเก็บรักษาก็จะเป็นพวก คลาวด์เซ็นเตอร์ต่างๆนะครับพวกบริษัทที่อยู่แถบยุโรปนะครับที่เก็บนะคหน้าที่เก็บข้อมูลไฟล์เซิร์ฟเวอร์ server, ต่างๆเมืองหนาวอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าเป็นการบริการเข้าสู่อินเทอร์เน็ตก็ทั่วไปนะครับนะอันนี้คือความหมายของผู้ให้บริการนะครับมี2แบบนะครับต่อมาครับคำว่าผู้ใช้บริการนะครับ ผู้ใช้บริการนะครับก็คือผู้ใช้บริการของผู้ให้บริการนะโอเคขอบคุณมากนะครับไม่ว่าจะต้องนะครับเสียค่าใช้บริการหรือไม่ก็ตามนะครับก็คือเราจะใช้ฟรีนะครับหรือว่าต้องเสียนะครับชั่วโมงละ10บาท15บาทนะครับสมัยนี้ก็ไม่รู้กี่บาทนะครับก็เนี่ยนะครับเสียหรือไม่เสียก็ถือว่าเป็นผู้ใช้บริการนะครับต่อมาคําว่า พนักง,งานเจ้าหน้าที่นะครับพนักงานเจ้าหน้าที่ในพรบตัวนี้ก็คือผู้ซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งอ่าอันนี้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่นะครับให้ระดับรัฐมนตรีแต่งตั้งนะครับรัฐมนตรีก็คือหมายความว่านะครับรัฐมนตรีผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับอ่ันนี้ก็จะเป็นมาตราที่3นะครับจะเป็นความหมายต่างๆทั้งหมดนะครับ คราวนี้นะครับมาดูมาตราที่4นะครับก็มีการแก้ไขนะครับในฉบับที่2นะครับก็คือยกเลิกฉบับที่1แล้วเอาฉบับที่2มาใส่แทนนะครับก็คือให้รัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับรักษาการตามพรบนี้นะและให้มีอำนาจแต่งตั้งพนักง,งานเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็สามารถออกกฎกระทรวงนะครับและประกาศเพื่อปฏิบัติ การตามพรบตัวนี้นะครับสำหรับกฎกระทรวงนะครับและประกาศเมื่อได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับก็ให้ใช้บังคับได้เลยนะครับก็ในมาตราที่4นะครับจุดที่ออกคิดว่าถ้ามันจะออกนะครับมันก็คือใครเป็นผู้รักษาการพรบตัวนี้นะครับก็คือรัฐมนตรีนะครับเน้นย้ำนะครับไม่ใช่ประหลัดกระทรวงนะครับ คือรัฐมนตรีนายกก็ยังไม่ใช่นะครับรัฐมนตรีของกระทรวงใดก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนะครับเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดเน้นย้ำนะครับในมาตราที่4นะครับโอเคสำหรับอีีที่1นะครับจะขอจบไว้ที่มาตราที่4นะครับก็ 1> EP หนึ่งเนี่ยก็จะไปเน้นนะครับในส่วนของนิยามนะครับที่อยู่ในมาตราที่3ซะเยอะนะครับเพราะว่าถ้าก็สอบออกเนี่ยส่วนใหญ่ก็เน้นตรงนี้แหละนะครับถามเกี่ยวกับความเข้าใจของเรานะครับว่ารู้เกี่ยวกับความหมายพวกระบบคอมพิวเตอร์ไหมนะครับข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์นะครับผู้ให้บริการมีอะไรผู้ใช้บริการพนักง,งานเจ้าหน้าที่แล้วก็รัฐมนตรีนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อหานะครับสำหรับ EP แรกนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เตรียมตัวสอบเข้ารับราชการนะครับก็สำหรับ EP นี้นะครับก็จะขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ